เทคนิคของผมในการชงอาหารลูกป้อน คือผมจะไม่ตักอาหารลูกป้อนที่มันน้อยเกินไปแล้วคิดว่าเดี๋ยวมันเปลืองเดี๋ยวมันเหลือ แต่ถ้าตักน้อยเกินไปนี่ครับแล้วคนน้อยเนี่ยมันจะทำให้อาหารมันไม่ฟูเหมือนไม่พองเหมือนไม่สุกเต็มที่อ่ะแล้วพอฟีดลูกนกไปไอตะกอนตรงเนี้ยที่มันพองไม่เต็มที่แล้วมันสุกไม่เต็มที่มันจะไปกองอยู่ตรงขอบนะครับแล้วมันจะทำให้นกดูดซึมไม่ดีอันนี้เทคนิคส่วนตัวของผมนะครับที่ผ่านนกมาเยอะแยะมากมายใครจะนำไปปรับใช้ก็ใช้ได้เวลาที่ผมจะให้อาหารกับลูกนกถึงแม้ว่าเป็นลูกป้อนตัวเดียวผมก็จะตักมาประมาณ1ช้อนกาแฟใหญ่ๆเลยเหลือช่างมันครับผมก็ทิ้งพอเรากดน้ำไปเนี่ยเวลากดน้ำผมจะไม่เอาน้ำที่มันค้างท่อผมจะกดทิ้งก่อนเพราะน้ำที่ค้างท่อเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิที่มันไม่เย็นผมก็จะกดน้ำทิ้งครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ในน้ำที่มันต้มสุกแล้วมันร้อนเนี่ยฮะใส่เข้ามาเลยแล้วก็คนคนทำให้อาหารพองเต็มที่สุกเต็มที่แล้วรอให้อุณหภูมิอาหารลดลงจนเหลือประมาณสัก 40-41 เราค่อยป้อนให้กับลูกนกอันนั้นน่ะถือว่าโอเคที่สุดสำหรับผมเป็นเทคนิคสำหรับผมส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคที่สุดละเทคนิคนี้นะครับฝากไปด้วย มิกออยล์วิตามินที่ดีที่สุดสำหรับนกปากขอ